และแล้วสิ่งมหัศจรรย์ ก็ได้ เกิดขึ้นแล้วครับในกรุงเทพมหานคร หลังจากที่พวกเรารอคอยกันมานาน นานมากกว่า ไม่น่าจะเกินแปดปีครับวันนี้ได้ อุบัติขึ้นแล้ว สะพานข้ามแยกคลองเตยนะครับหรือว่าสะพานข้ามแยก ห้าแยก ณ ระนอง ถนนรัชดาเก่านะครับ ยังไม่มีใครทราบครับไม่มีใครมาขึ้นใช้เลยแต่ตอนนี้วันที่หนึ่งเวลาเที่ยงสามสิบ นาทีครับ เฮ้ย เพื่อนๆครับ ทราบรับเปลี่ยน รีบมาใช้นะครับ เปิดแล้วครับเปิดแล้วนี่เปิดซิงเลย ไม่มีใครมาเลย นะครับนี่ครับสะพานข้ามแยก แยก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 ห้าแยก ณ ระนองถนนรัชดานะครับ หลังจากที่ปิดปรับปรุงไปไม่เกินแปดปีครับ วันนี้เปิดใช้แล้วครับพี่น้องเปิดใช้แล้วครับ ปูนปูน ไม่ติดแล้ว นะครับขึ้นยาวๆครับ ตั้งแต่ ถนน แยก นางลิ้นจี่วะครับผมไม่แน่ใจไม่เก่งเส้นทาง แล้วก็ข้ามยาวๆเลยนะครับข้ามยาวๆมาลงที่ศูนย์ประชุมแห่งชาติสิริกิติ์พี่น้อง ศูนย์ประชุมแห่งชาติสิริกิติ์ โอ้โหมันอะไรที่มัน มันสุดยอดมากครับ สุดยอดมากเพื่อนๆต้องมานะครับใครที่อยู่ฝั่งไหนของกรุงเทพครับ รีบมาใช้ด่วนนะครับ ไม่งั้นท่านจะเสียสิทธิ์นะครับ วันนี้เปิดแล้วพี่น้องเอ๋ย นี่ครับลงนี่เลย หน้าศูนย์ประชุมแห่งชาติสิริกิติ์ เอาใครทราบรับเปลี่ยน รีบมาครับ